เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักนะครับผมตอนนี้เราอยู่ใน
Yeah
จี ที เอ V อีกแล้วนะครับผม
Yeah.
Yeah
นะครับผม
นะครับผม
ตามชื่อผมอยู่กับฮาเซลนะฮะกับตีหิตนะฮะแล้วก็ jokerhip
Yeah.
ครับผม
เกมเมอร์นะครับผม
ยูฮู
สุดท้ายก็มาสเตอร์
ก็มาเซอร์คนที่หน้าตาดีที่สุดในทีมของผมนะ
แล้วแต่พี่เลย
จาก
Yeah.
นะครับผม
แล้วแต่กูเลย
<laughs> อ้าว
อยู่กับฮาเซล
ทีมเมื่อกี้
ผมอยู่กับ
บอกเลยว่าไอ้เหี้ยตังมีตังสูงอ่ะ
เอ้ย อยู่กับตี
ชนะชัวร์
สบาย
อ้าวจัดไป
สบายชิวๆไป
ไอ้ตีเดี๋ยวเราอ้าวยังไม่ได้ลงตังค์เลย
ตัง มา
เออทำไมทำไม
ไปซะแล้ว โอ้เกมเร็วนี่หว่าไอ้
อ่าไหน เออ yeah
ตีแสดงให้คนช่ำชองเขารู้จักเราหน่อยดิ
มา
นั่นนะ
ได้เลยได้เลย
ซ้ำช่ำชอง
อ่าเดี๋ยว
เลือดมา
อยากรู้ไหมที่เขาเรียกว่าฮาฮาฮาเซลจับวางที่หัว
จะจะ อ่า
เออเต๋าเต๋ารู้ป่าวว่าฉายา J Mocking J นี่พี่ไม่ได้จับฉลากมาได้ตอนปีใหม่เลย
ได้มาจากไหนพี่
เออ เออกูตั้งให้ตัวเองเอง
ครับ
นะครับผม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
มันเป็นการหลอกพี่มันเป็นการหลอก
ไหนไหนใครรอ
รถก็จะพังอุ้ยใจเย็นใจเย็น
โดนโดนโดน
มีเกาะกำบังด้วย โอ้ย
อะไรไม่ทันยิงไอ้เหี้ย
กูเห็นแต่รถล่วงลงไปแล้ว เต๋ไม่ต้องเต๋ไม่
เรียกฉายา J Mocking J
ต้องห่วง เฮ้ยเชี่ย
ได้เลย
นะครับ
ขับยังขับไม่ตรงเลย <laughs> ไม่ต้องเป็นห่วงพี่ไปด้วยแน่
ไง
<laughs> โอ้ยพี่ใจเย็นดิรถมันขับไม่ได้แล้วอะ
เอ้
ไงไงอ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เปลี่ยนอีกแล้วไม่เปลี่ยนไม่ไม่
อ้างลงอ้างรถไง
นะ
เฮ้ย
ลุกดิรีบลุก
โอ้โห คือคือเจคือเจอ่ะไม่เมตตาเว้ย
คือเจต้องขอโทษนะบางทีอ่ะเจแย่งซีนไง เออ
ไม่เราเราเราต่อให้ก่อนเกมหนึ่งไงเดี๋ยวมันจะ
เอาต่อให้ก่อน
ดูดูดูง่ายไปพี่
อ๋อ
นะนะตีเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเก็บเรียบเลย ที่เหลือ
ได้เลย
นะ ที่เหลือเราเก็บเรียบเลย
เดี๋ยวผมยืน เอ เอฟ เค เลย
คืออีเป็นแทงก็เจ็บแล้วพี่
มาว่ะ
ล้อนี่ไม่ได้ฉายามาง่าย
ดูสิบล้อมันมาจากไหนวะ
ๆดูดู
อ่า
นี่ไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้โห
เจทำอะไรวะเจ
นี่นิ้วเท้าเล่นนะพี่
อี
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ๋อ
โอ้โห
ติดอะไรอ่ะ
ไม่ไงคือด้วยความที่
เป็นไง
สูสีอ่ะ
นัดเดียวรู้เรื่อง
ตีเราเราก็ไม่อยากจะเล่นอย่างเงี้ยตีมัน
เออ
มันง่ายไปอ่ะ
ไปปะวะไอ้นี่มัน aimbot
เฮ้ยมันมันยิงคนละนัดคนละศพเลยนี่
มันอยู่ในจิตวิญญาณพี่
ได้
คิสคลาย
เหี้ยก็เวอร์เกินหรือไง
จะโหดไปไหน
<laughs> ลงมาปั๊บลูกกระสุนสั่งพิฆาตเลยอะพี่
นะครับ
มาดิ มันไม่ยอมหรอกจริงๆจังหวะนี้ไม่ยอมหรอก
เอาไว้ตี สีแดงแรงฤทธิ์อยู่แล้ว
กิ้งอะไรวะ
<laughs> ทีมนั้นอ้าว
โอ้ทำไมมึงหลอกกันอย่าง
What the fuck?
ทีมนั้นมันยัง
นี้วะ
ปลดไปทางซ้าย
ไงครับ
เว้ย
มึงก็ปลดไปทางซ้ายหรือทางขวาเนี่ย้
โอ มาแล้วพี่อุ้ย ไอ้เหี้ยเด้งลงมาตายพอดี
ก็กิ้งอยู่
มาแล้วตี
ลงไปเลยไง
มาว่ะตีล็อกหลบตีล็อกหลบเย็ด
ตี ยังไงตี
เย็ดนี่เอาไงอ่ะ
อ่า ล่วงมาไม่ถึงอ่ะ
ยังไง
ยังไงครับ
ยังไง
อ้าวยังไง อุ๊บอุ้ย
เออ
ดูสเต็ปด้วยดูสเต็ปด้วย
ตีบอกนี่นี่นี่แค่วอร์ม
มีงอกลับออฟ
<laughs> ตีแบบโฉบโฉบให้เด็กกลัวก่อน
นะเด็กกลัว
โฉบให้พี่เจโฉบให้พี่เจเหวอ
นี่ไง
เดี๋ยวรอบนี้ว่าตีตาย
ฮิปหลอ
pro pro player พี่ต้องรอนิดนึง
ปอเพโย
ใช่
โลหรือปอ
สั่งสอนเลยตี
ร้อย
มึงจะได้ขึ้นมา
สั่งสอน
นี่ไงโอ้โหเจไม่โดนได้ไงวะ
อุ้ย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 
ดึมดึมมาแล้ว
เนี่ย ให้ให้ให้โอกาสแก้ตัว
แสดงเออ
นี่ไง
เอ้ยเอ้ยตี
เออ
ตี โอ้ย
นี่รถอะ ได้
ดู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 วิววิว
เป็นไง
นี่ไงโชว์ผิว
โธ่ เอ้าชนรถกูอีก
จนมือสั่นแล้วเนี่ย
ก็
กูว่าตีกูเสพมาไว้
ไม่ต้องบอกว่า โอนที่ดวงตา
กู เริ่มขึ้นไม่ไหว มันเป็นการหลอกล่อพี่เนี่ยของจริงดูไว้ตีพุ่งไปเลย
โอ้
เรียบร้อยแล้ว
นั่น
ที่เดิม
จริง
พุ่งไปเลย
ที่เดียวกับ jokerhip ครับผม
จริงเลยนะมึง
เมื่อกี้ผมต้องบอกเลยว่าตายที่ที่เดียวกันเป๊ะๆกับ jokerhip ครับผมคือผมคำนวณไว้แล้วฮะตามหลักฟิสิกส์นะฮะ
โอ้โห
นะฮะผมคำนวณไว้หมดแล้วนะฮะ
ฟิสิกส์ก็มาว่ะ
ฟิสิกส์ก็
ถ้าเกิดมา
ฟิสิกส์
มาวะ
ดูหน้าจอผมถ้าเกิดมาดูหน้าจอผมผมจะเขียนกระดาษติดไว้หมดเลยฮะพวกสูตรอะไรพวกนี้คำนวณ
ก็มาว่ะ
โอ้โห
นะฮะ
แบบปังย่าใช่ไหมพี่คำนวณปังย่าทิศทางลม
เออตามนั้นน่ะ
สูงต่ำอะไรเงี้ยโอ้โห
ปังย่าผมว่าอยากจะคุยนะฮะ
พอดีไงเมื่อกี้กดง่าติดก็เลยเข้าหัว
อ่า อ่า
เออผมผมต้องบอกไปเลยว่าปังย่าเนี่ยผมเป็นคนที่ขึ้นยศ professional คนแรกของเซิร์ฟนะฮะ
ใช่ใช่ถือว่า
เย็ด
ใช่
เป็นอีกหนึ่งเกม
เซิร์ฟเถื่อนเปล่าพี่
เจอร์
เริ่มเดือน
เปิดเล่นกันคนเดียวไปแหละ
ไอ้นี่ก็รู้ดีจังเลยเซิร์ฟไปอิดสร้างไงกูเล่นกับมันสองคน
โอ้โหตีกันโดนไปหลายหลุมเลย
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีหรอกไม่มี
ได้มา
ไอ้เรื่องหนึ่งทรงหนึ่งศพแบบไม่มี นะไม่มีไม่มีนะไม่มีไม่มีไม่มี
ไอ เราเรามาแล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงอยาก
โยกโยกโยก
เอาอ่ะเอ้ยหลบก่อนใจเย็น
คือ บอกว่าเจมันเลี้ยวไง
ไปดิ
ตีเราแสดงให้เขาได้ดูหน่อย
ไปดิ รออะไรล่ะไปดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไปแล้วหนึ่ง
โอ้ยนี่กูรออยู่มึงยังยิงกูยังยิงกู
นี่ไงล่ะ
โอ้โห
นี่
ครับ
โปรปะล่ะ
โอ้
โถซื้อมาเกี้ยเติมทัน
คือรถรถไม่แรงพอ
ซื้อมาเฮียเติม
ไปตั้งตัด
นี่ไงล่ะ
เซลแม่งโคตรกากครับผมคุณผู้ชมนะโอ้ดูดิ
วิ
ผิดหวังนะค่อนข้างผิดหวัง
เออ
เอ๊ะ
อะ
อ่าดูคนดูดู professional
เออดูฮะ professional นะฮะ
อ่าวตะ นี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงอย่าเพิ่งยิง
นี่ไง
เรียบร้อย
นี่ไงล่ะ
professional ไอ้สัตว์
นี่ไงล่ะ
ขึ้นทางยังขึ้นไม่ได้
<laughs>
ไม่
ก็ไม่อยากจะเล่นเนี่ยตี
เออ ก็ไม่อยากเอาจริง
เราเราก็รู้รู้กันอยู่อ่ะ
นะ
เออ
ปืนโลกพระจันทร์
ชนะมันก็พูดได้ดิ
คือลูกว่าจันทร์
ใช่
อ่านะ
คนชนะเออ
อ่า
เดี๋ยวตาหน้าเราเราแปลงเป็นโตเกียวดิแปด
นี่โตเกียวดิฟเอารถขนเต้าหู้มาป่ะ
อ่า เอามาด้วยพี่
เออ
กำลังหิวเลยสักถุงไหมล่ะ
เออจัดไป
เดี๋ยวไปส่งให้ เฮ้ย
เดี๋ยว jokerhip เดี๋ยวมึงได้
คุณนึกว่ายศไอ้
เฮ้ย
ตายที่เดิม
รถรถเข้า
<laughs> คันสีขาวเลย พี่
แต่คน
รอทิ้งไว้ตรงนี้เลย
ดูผมไว้คันสีขาว
คนเล็งอ๋อโอเคโอเคได้แล้วได้แล้ว
อ่า
jokerhip มาบอกเลยว่าเม็ดเดียวพอ
เม็ดเดียว
นะฮะ
เม็ดเดียว
ข้าวหลามมาพี่
เออข้าวหลามเม็ดเดียวพอ
ข้าวหลามไหมพี่
เออ
ข้าวหลามก็มาว่ะ
ข้าวหลามเหรอ
หัว
อะไรพี่อะไร โอ้โห
สเต็ป
เย้
เฮ้ยยิง
สามสองรอบสามรอบ
สาวไม่เฉยเนี่ยคือแบบไม่เคยแข่งฝรั่ง
เอาว่ะ
เออ
เอาว่ะ
ตีไงตี
มามาไหมเนี่ยมาไหมเนี่ย
ตีมาว่ะ
ตีเหรอ
อุ้ยตี
มาไหมเนี่ยเฮ้ยยึกยัก
เออเอ้ยตี
หล่น
เอ้ยเดี๋ยวอีกนิดเดียวเอง
ต้องการอะไรอ่ะตีต้องการอะไรอ่ะ
เอ้ยโอ้ยโหพลิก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  pro player ต้องเปิดเปิดฉากแบบอลังการ ตีโชว์ดิ
ดูดิว่าหลุดว่าหลุดอีกรอบนี้
หลุดดิ
หลุดอะไรล่ะของจริงดูไว้ก่อน
เฮ้ยมาจริงว่ะมาจริงว่ะ
ไหนใครเอามาจริงไหนไหนขอเสียงหน่อย
ของจริงไปเลย
เอ้ย
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยครับผม
กระทำกันนะอย่างนี้
นะฮะก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าความแม่น
เฮ้ย
จบไปนะฮะสำหรับเกมนี้
ไง นะฮะเดี๋ยว
อ่ะจบแล้วเหรอ
ขึ้นชื่อ
โอ้โหผมเกมแรกอะพี่ นะมีข้ออ้างผมผมมือใหม่พี่ผมดูดิเวลสิบหกเออ
อ๋อเพิ่งเล่น อ่ารอบนี้อยู่กับ jokerhip ครับผม
อ้าวพี่
สอนเด็กมันหน่อยสอนเด็กมันหน่อย
อ่าสบายสี
ใช่ อ่า
การเดินนะฮะ
จัดไปพี่
อยากรู้ใครแม่นนั่นน่ะอยากเองปะ
สีเหลืองดีกว่า พี่เจไม่ต้องห่วงพี่
ใช่
จัดไปเต๋าจัดไปเต๋า
พี่ไม่ต้องห่วง โอ้ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ผมมานะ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  ดูฮะการเล่นที่โฟลฟิตนะ ไปแล้วครับผมจังหวะนี้โอ้โห มาแล้วฮะ อะไรอะ
โอ้รถมันบิดจังเลยอ่ะโอ้โห
เอา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยผมตั้งใจทุกรอบนะพี่
มาแล้วฮะ ตั้งใจทุกรอบใช่ไหมแต่มันไม่เป็น
ใช่
คืออันนี้ตั้งใจแล้ว
ดั่งใจสักรอบ มันไม่เป็นดั่งใจใช่ป่ะ
ใช่
มาเต๋าเต๋าโชว์ให้เด็กมันรู้หน่อยเนี่ยโชว์ให้เด็กมันรู้เออโชว์โชว์
โชว์โชว์โชว์อยู่แล้วพี่โอ้โหผมโยกอยู่อ่ะ
หัวแตกเลยกูเห็น
โอ้โหแม่งเอ้ย
นะครับผม
รอบนี้ตั้งใจมาก
นะฮะ
นะครับ
เออดูการเล็งก็พอดูการเล็งไว้รอฮะ
นะฮะ
ดูโอ้ครับผม
อ๋อ
ดูโอ
เคย
เฮ้ย
มาว่ะฮาเซล ไอ้ไงฮาเซลเหรอ
นี่ไงล่ะ
ยาก
ฮาเซลเหรอ
นี่ไงล่ะ
ยาก
นี่ไงยากอ่ะนี่ไงล่ะ
เนี่ยนะฮะ
นี่ไงล่ะ
ตีเหรอ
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 เอ้ยตี
ไปแล้วครับผม
โว้ย
อ้าว
เฮ้ยมันคว่ำมันคว่ำมันคว่ำเอาดิเอาเต๋า
เอาเอาเอา
เฮ้ยรถคว่ำตี
มันคว่ำ มันคว่ำมันคว่ำ
ทำมุมดี
ตีไง
นี่ไงล่ะ
ๆนี่ไง
โอ้โห double kill ครับช็อตนี้
มาสเตอร์ทำไรวะ
เต๋า
เป็นไงพี่
เออ
แต่เบาๆหน่อยก็ได้เบาหน่อยก็ได้สงสารทีมเขาไง
อ๋อเอาแบบ
คือตาเรายังได้เล่นนานๆอยู่นะเมื่อกี้คือตานี้แบบไม่ถึงห้านาทีอ่ะแบบไม่ถึงสองนาทีด้วย
soft ๆนะพี่
ก็คือแบบ
ซ้ำเออ
นะ
ไม่ไม่มัวแต่
อืม <laughs> ผมว่าคันเนี่ยผมปลุกเสกมาแล้วพี่ยิ่งกว่าลูกเทพ
ไปเต๋าเต๋าไปก่อนไป
ได้พี่ เดี๋ยวผมกวาดสองเลยพี่ดูไว้
เออ
เออพี่ดูผมไว้
เดี๋ยวมันยังไม่เกือบตกพื้น
พี่ดูผมไว้
ลงมาก่อนนี่ไง
<laughs> สดจัดพี่จะปลุกเสกกันจบเลย
รอบนี้มันไม่เหมือนกัน รอบนี้ไม่เหมือนกัน รอบนี้มันไม่เหมือนกัน
โอ้ย
มันไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกัน
เออพี่มันมัน
มันไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกัน
เออ
you know มันไม่เหมือนกันเว้ยอู้ดูดูเฮ้ยแม่งหลบคู่เลยแม่งหลบ
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ผมว่าเสพ
นี่เขาเรียกว่า flip and flow เขาเรียกว่า
ว่ะ
flip and flow เนี่ย
<laughs>
flip แปลว่าตีลังกาไป flow แปลว่าไหลลื่นปะ
ใช่ ใช่ตีลังกาแบบไหลลื่นเมื่อกี้
ใช่ฮะรอบนี้ควันขึ้นแล้วครับผม
ไหลเลย
ควันขึ้น
ชนมันไม่ได้ชนมันไม่ได้ตอนนี้กูก็จะตายเองนะฮะเราต้องแลกด้วยชีวิตครับผมเราต้องมี
ครับ
ใช่
การเดิมพันนะ
พี่
เราต้องมีการเดิมพันนะครับผมโอ้โห
เดิมพัน
นะครับ
เรียบร้อย
ไปเลยครับ
ตกนะฮะเดินผ่าน
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่คว่ำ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 เฮ้ยอย่าจอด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 
อุ้ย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 
มึงยิงดิเดี๋ยวดิ
กูว่าไม่รอด
วะ
กูว่าไม่รอด
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ใครขึ้นเหรอวะ
เออ
อย่าเพิ่งระเบิดอย่าเพิ่งระเบิด
โอ้ย
อุ้ยเกือบ
ดู
เสียงระเบิด
ดูทำแอบ
จริงยืนตรงกลางกันคู่แล้วห้ามหลบปะล่ะห้ามหลบเปล่าเดี๋ยวกูขับต
อ่า
โอ้
รงเลยเดี๋ยวกูขับตรงเลยเดี๋ยวขับตรงเลย
ย
ปูน
นี่ไง
โอ้มาแล้วว่ะเอาว่ะ
นี่ไง ล็อกหลบล็อกหลบไงมาเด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 
เอาว่ะ เจ็ด อย่างเท่อย่างกันในหนัง
มา
พุ่งไปแล้ว
อุ้ย
ไม่โดนสักคน
ไม่มีใครเขาหลบเลยจริงๆนะ
มึงอะหลบจิตมึง
<laughs> เรียบร้อยอุ้ย
เฮ้ยยิงโดนไม่เป็นไรเลยวะ
อย่าเพิ่ง
พี่เจแม่งสายแข็ง <laughs> อุ้ยอุ้ยโดนว่ะ
สายแข็ง
โดนว่ะ
ไงเคยเคยเหรอเรียนป
ใช่
อ๋อเทคนิคคล้ายๆกับปวสปวชอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่
เฮ้ยโดนยิงชิบหายละโอ้โหโอ้โหยางแตกชิบหายแล้วฮะ
เอ้ยอุ้ย <coughs>
ชิบหายแล้วครับผมโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห
นะฮะ รัวเลยฮะจังหวะนี้รัวฮะ
เรียบร้อยเป็นไรตายครับ
เป็นไรตาย
ไม่รู้อ่ะ ทำไมตัวกูเด้งออกมาตาย
ผมว่าเมารถตายชัวร์เลยหลายตลบอยู่เหมือนกันนะ
โอ้
อ้วกตายอะ
โดนรถหลากก้าฮะ
โฟนะ
แบบลงมาฟิปและโฟลแล้วกระโดดแบบโมโหเลยอะ
มีแผนมีแผน
โมโหด้วยนะ
อ่าหัวโตเลย
เต๋าโชว์มันดิว่าการแบบไม่ตกถึงพื้นเป็นยังไง
ฮะ ได้พี่เอาแบบไต่ขึ้นมาปึ้มตายเลยปะ
เออนั่นแหละแบบ
ดันดันดันมาดันมา
เออ
มีดงมีได้ที่อะไรมันวะ
นี่ไงล่ะอุ้ย
โอ้มาดันมาดันมา
เนี่ยมาแล้วมาแล้วไอ้ไงฮาเซล
เอาวะ
ฮาเซลเหรอ
ยาก
ฮาเซลอ่ะ
ไง
ยาก
คือกูต้องการให้มันนานกว่าเดิม
อะไรอ่ะ เล็งรอเล็งรอมันเล็งรอมัน
มา มาแล้ว มาแล้ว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 
ไอ้ไง นี่ไงดูดิดูดิโอ้มึงคิดว่ามึงเป็น Fast of Furious แปดนะ
นี่ ฟาแล้วฟีเลียแตด
ไอ้รอรอ
กลางแต่มันรักไก่
โอเคเฮ้ยผมโดนอะไรวะ
กิจมันชอบรักไก่เว้ย อะไร
รักรักไก่กับเฮีย
เออชอบ love chicken อะไรประมาณเนี้ย
ไปเลยไปเลย
Love Chicken
เอชินคีฟอยู่นะเร่งเงินนะเร่ง จี พี เอส นะฮะ ไอ้ไง
นี่หูยนี่ไงล่ะ
นี่ไง นี่ไง
นี่ไงล่ะโดนเอ้ยพี่โดนว่ะ โดนว่ะอุ้ย โดนอ่ะพี่
เป้ไหมล่ะมึง
ไปไหนแล้ววะ
อยู่เฮ้ย
เดี๋ยว
ไสยศาสตร์ไงไสยศาสตร์
ยังไง ยังไง
โอ้
เดี๋ยวก็ยิบ
เบรกไม่ทัน
ก็เมื่อกี้ฮาเซียก็บ่งบอกแล้วนะฮะว่า
อ่ะ
เข้าหัวนะกลางหัวผม
<laughs> แบบเดินยิงดีรถกระโดดเลย <laughs> เห็นปะ โดดโดดดุ้งทั้งคันเลย
การ
ตามนั้นนะ
เฮ้ย
โดนยิงมาจะตายแล้วนะเว้ยเมื่อกี้
โดนผมไปดอกมันเกือบตายอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันยังไง
เอาว่ะพี่เจ
อ้าวรอดว่ะ เต็ม
<laughs>
คือเมื่อกี้คือแบบกะกะสู้กันแบบแมนๆเลยไง
ใช่แบบแลกแลกกันไปเลย
คือแบบไม่หลบเลย เออแบบเออยังไงแพ้ก็แพ้โดนกัน
มันแมนไง
ใช่
คือพี่ไม่ชอบแบบกิ้งหลบกิ้งหลบอะไรประมาณไม่ชอบ
ไอ้สู้
นะ
แล้ว
<laughs> ไม่ชอบ
ก็แพ้ผม
ก็แพ้ไงครับผม
โอเคครับผมส่วนคลิปนี้พวกเรานะฮะทั้ง
นะครับผม
สามสี่ คนนะครับผมคงต้องลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ
อ่า อาจจะห้าคนก็ว่ากันไป
นะครับผม
ฮะฮะฮะ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะฮะกด Subscribe ด้วยนะครับผม
อ่าถ้าชอบมากๆอย่าลืมกดแชร์นะฮะ
ส่วน Channel นะฮะส่วน Channel ที่เล่นกับผมนะผมจะใส่ไว้ที่ใต้คลิปนะฮะถ้าชอบก็ไปกดติดตาม Channel พวกเขาได้นะครับผม
ครับผม
เย่
โอเคครับผมส่วนคลิปนี้บ๊ายบายจ้าทุกคน
เย่
บ๊ายบาย
ฝันดีครับผม
ยู
ยาฮู